เกินกว่า ยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยัง
สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับสิริกุลอัฏฐปัญญาพลค่ะ วันนี้พบกันในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม และเราก็อยู่กับ2คุณแม่แห่งฝนฟ้าอากาศด้วยนะคะ แม่ปุ้มเปรมสุดาและแม่บีกามาลาสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ไหนๆก็มาพร้อมกันทั้งสองท่านแล้วนะคะ ต้องขอถามคำถามยอดฮิตเลยค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมสงสัยกันนะคะว่าเอ๊ะใครจะมาเป็นทายาทแห่งฝนฟ้าอากาศคะ
แต่ว่าก่อนจะตอบคำถามของคุณเกดเนี่ยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้เราสองคนทำหน้าที่คุณแม่
ค่ะ
พร้อมกับการรายงาน
แต่ที่แน่ๆนะเวลานี้นะคะ ขอใช้สิทธิ์ในการเป็นพี่ใหญ่ค่ะ ตอนนี้ใหญ่ที่สุด้นะคะ
โอ ยใหญ่จริงๆค่ะคุณพี่คะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
นั่งก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะ
รายงานอากาศให้ทุกคนได้รับทราบกันในช่วงนี้ค่ะ ยังคงมีร่องฝนพาดผ่านทางภาคเหนือและอีสานตอนบนอยู่ค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมภาคใต้เนี่ยมีกำลังอ่อนลง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยังคงมีฝนอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะที่จังหวัดตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่กรมอุตุนิยมวิทยายังเตือนนะคะ ว่าขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมต่อเนื่องกันด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามเราเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการฝนฟ้าอากาศที่ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าที่ต้องตามติดกันเลยในช่วงนี้นั่นก็คือปริมาณฝนนะคะ ที่ตกสะสมในหลายพื้นที่ทีเดียว เอาเป็นว่าเราไปดูภาพรวมทั่วประเทศไทยกันเลยนะคะ
ค่ะ
โดยในภาคเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ค่ะ แต่พื้นที่ที่มีฝนมากอยู่ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนอยู่ที่ 60% ของพื้นที่ ตกมากที่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษส่วนพื้นที่ริมชายฝั่งอย่างภาคตะวันออกมีฝน 40% ของพื้นที่ ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน 60% ของพื้นที่ แต่ฝั่งอันดามันมีฝนมากถึง 80% ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะ
เอ๊ะแล้วสรุปแล้วเนี่ยใครจะมาเป็นสมาชิกเพิ่มล่ะคะเนี่ย
น้องเกดคะยังงงอยู่เหรอคะ
ค่ะ
ยังงงถ้าอย่างนั้น
พี่เกดโอ้โหยังไม่รู้อีกก็พี่เกดไงนี่เลยรายงานสภาพอากาศ
เกดเองเห
เชิญ
เลย
รอคะ
ค่ะเชิญค่ะอ่านเลยค่ะอ่านเลย
แต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
อ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาติดตามความคืบหน้าเหตุน้ำท่วมที่จังหวัดภูเก็ตกันก่อนเลยนะคะแม้ว่าวันนี้ค่ะฝนซาไปแล้วแต่ว่าฟ้ายังครึ้มบางจุดน้ำลดลงเล็กน้อยค่ะแต่ที่ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ก็คือพื้นที่ตำบลสาคูน้ำยังไม่ลดเท่าไหร่ชาวบ้านยังอยู่กันอย่างยากลำบากนะคะส่วนที่จังหวัดตรังค่ะฝนตกติดต่อกันหลายวันถนนทางหลวงสายตรังกระบี่ยุบทั้งเลนค่ะกว้าง 20 เมตรลึก 4 เมตรเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งนำสะพานเหล็กมาเชื่อมต่อชั่วคราวแนะนำประชาชนนะคะเลี่ยงใช้เส้นทางกันไปก่อนค่ะคราวนี้มาดูเรื่องดีๆกันบ้างค่ะวันแม่ปีนี้ประชาชนก็แห่พาแม่ไปเที่ยวทะเลและอุทยานแห่งชาติน้ำตกเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะจนที่พักเนี่ยเต็มไปหมดแล้วเพราะว่าสภาพอากาศเป็นใจแต่ก็อย่าลืมคำนึงเรื่องความปลอดภัยกันไว้ด้วยนะคะ และปิดท้ายค่ะเราไปดู ส่งเข้ามากันนะคะ ภาพแรกค่ะสะพานบ้านโชคชัยคุณอาเปาค่ะ และต่อมานะคะมาดูฟ้ายามเย็นธัญบุรีคุณนพรัตน์และปิดท้ายยามเย็นที่นาอินคุณธาราทิพย์ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมากๆดูเป็นมืออาชีพมากๆถูกใจพี่มากๆเลยค่ะ
โอ้โห ใช่ค่ะพี่เกดเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วเพราะว่าจำได้ว่าช่วงหนึ่งก็เคยมารายงานสภาพอากาศกันแล้วนะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเกดไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ยังมีน้องใหม่สองสาวสวยอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นใครเนี่ยต้องติดตามกันค่ะ แต่รับรองว่าเฟี้ยวฟ้าวสนุกสนานเหมือนกับพี่ปุ้มแล้วก็น้องบีแน่นอนนะ
อื
ต้องรอ
คะ
ม
ดูนะคะ
ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ งั้นวันนี้เกดนะคะ แล้วก็แม่ปุ้มแม่บีต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ